สวัสดีนะครับทุกคน อิทธิพรมีดหมอหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้ก็นำมีดควาญช้างหลวงพ่อเดิมยุคต้น แล้วก็ตะขอคล้องช้างหลวงพ่อเดิมมาให้ชมกันนะครับ ทั้งสองอย่างนี้จัดเป็นวัตถุมงคล ที่อยู่ในยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมทั้งหมดเลยนะครับ เป็นมีดที่มีความขนาดใหญ่แล้วก็เป็นตะขอที่มีรูปร่างลักษณะ ที่สวยงามแล้วก็ยาวนะครับ เดี๋ยวให้ชมตะขอก่อนดีกว่า ตอนนี้นะครับตะขอคล้องช้างหลวงพ่อเดิมเนี่ยก็มีเข้ามาใหม่1อันนะต้องเรียกว่า1เล่ม นะครับ ก็สวยงามมากๆเลย ลายเขาจะเป็น12นักษัตริย์นะครับ นี่เป็นด้ามที่ทำมาจากกระดูกนะครับ เป็นกระดูกเจริญหรือกระดูกของช้างนั่นเอง หายากนะครับ วัตถุมงคลชนิดนี้นานๆได้มาสักที หายากยิ่งกว่ามีดหมอหลายเท่าตัวเลย ด้าม 12 นักษัตริย์นะครับ ความยาว 2 ไม้บรรทัดนะ ก็คือ 24 นิ้ว แล้วก็มีทองฝาบาทรัดไว้ให้นะครับ สวยงามมากเลย เล่มนี้ต้องบอกว่าได้มาจากแถวหนองบัวนะครับ เก่าแก่มาก แล้วก็สวยงามมาก กันเขาเป็นเหล็กดำเกรดดีนะครับ แล้วก็ ทุกคนจะดูที่ปลายตะขอของเขาเนี่ยจะคล้ายๆกับใบมีด เนี่ยครับวัตถุมงคลหลวงพ่อเดิมแบบนี้เนี่ยสวยงามแล้วก็น่าเก็บน่าสะสมมาก เพราะว่าหายากนะครับ นี่นะครับ ใครที่อยากได้รายละเอียดหรืออยากทราบรายละเอียด หรืออยากได้รูปชัดๆรบกวน ไลน์มาคุยกันนะครับพี่ เดี๋ยวผมจะส่งรูป ที่ชัดๆสวยๆไปให้ชม ดูใบ ตะขอของเขานะครับ จะลักษณะคล้ายๆกับมีดเลย พูดง่ายคือเล่มนี้ถ้าเอาเล่มนี้ไปเหมือนได้ตะขอด้วยแล้วก็ได้มีดด้วยนะครับ จะมีการตอกอักขระเลขยันต์ลงไปเห็นไหมครับ สวยงามมากนะ เล่มนี้นี่ สวยงามมากจริงๆ เก่าแก่เข้มขลังนะครับ วัตถุมงคลยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมเนี่ย ต้องเป็นคนที่รู้จริงรู้เฉพาะกลุ่มนะครับ ต้องเป็นคนที่ศึกษามานะ ถ้าเป็นคนที่ไม่ศึกษาหรือไม่เคย รู้จักเกี่ยวกับวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมอย่างลึกซึ้งเนี่ย จะไม่รู้เลยนะครับว่าหลวงพ่อเดิมสร้างวัตถุมงคลออกมามากมายแล้วก็หลากหลายมาก ไม่ได้มีแค่มีดหมอด้ามงานะครับ ไม่ได้มีแค่มีดด้ามงาฝักงานะ มีดที่เป็นด้ามไม้ฝักไม้ก็มี คือด้วยความที่เขาขนาดใหญ่นะครับ การรีวิวก็จะยากนิดนึง ก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ทุกคนดูมวลสารบริเวณข้างตรงนี้นะครับ มวลสารแน่นมาก อายุตะขอช้างเล่มนี้ก็เป็น100 ปีนะครับ เป็นวัตถุมงคล ยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิม เก่าแก่สวยงามมากนะครับใครที่อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวแอดไลน์มาคุยกันหรือโทรมาสอบถามราคากันได้นะครับ จะรีวิวค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าวัตถุมงคลชนิดนี้มีความยาวที่ค่อนข้างมากแล้วก็ผมรีวิวคนเดียว ถ้าหากเห็นไม่ชัดก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมอีก อย่างหนึ่งนะครับก็คือมีดควานช้างหลวงพ่อเดิมมีดเล่มนี้ก็ได้มานานแล้วครับ เป็นมีดที่ได้มาจากชาวบ้านโดยตรงนะครับ เป็นมีดที่เขาเคยนำไปเข้าป่า เป็นมีดโบราณเลยครับ เป็นศิลปะยุคต้นๆของหลวงพ่อเดิมความยาวก็15นิ้ว เฉพาะใบเขาก็จะอยู่ที่9นิ้วนะครับ เป็นด้ามไม้ฝักไม้ เก่ามากแต่ว่าหวายเนี่ยไปรัดมาใหม่นะครับเพราะว่าของเก่าชำรุดไปแล้วเราต้องรัดหวายเพื่อรักษาฝักไว้นะครับไม่มีผลต่อพุทธคุณใดๆทั้งสิ้นส่วนอย่างอื่นนะครับเก่าๆเดิมๆหมดเลย ไม้ก็เป็นด้ามเดิมนะครับด้ามจับนะครับฝักก็เป็นฝักเดิมเพิ่มเติมก็คือการรัดหวายใหม่แค่นี้เอง กันเป็นเหล็กดำนะครับเล่มนี้นี่ผ่านการใช้งานมาเยอะมาก เป็นมีดที่เขาใช้เดินป่าโดยเฉพาะเลยนะครับ <coughs> เจ้าของเก่าเขาก็ เนี่ยครับเป็นเหมือนนายพรานนะครับจะหากินอยู่แถบป่าแถบไร่อย่างเงี้ย เขาจะนำเข้าป่าตลอดทุกคนจะเห็นร่องรอยการใช้งาน อย่างชัดเจนนะครับ เป็นมีดที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานมากนะครับเล่มนี้เป็นมีดที่ผ่านการใช้งานจริง ใครที่อยากได้มีดควานช้างนะครับของหลวงพ่อเดิม แนะนำเล่มนี้นะครับ เก่าแก่สวยงามมากๆมีดควานช้างนะครับความยาวประมาณต้อง15นิ้วขึ้นไปนะถึงจะเรียกว่าควานช้างได้ เก่าแก่สวยงามนะครับใครอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวโทรมาคุยกันนะครับหรือแอดไลน์มาคุยกันก็ได้ สวยงามมากผ่านการใช้งานมาอย่างโชกโชน ใบมีดนะครับ ก็ใหญ่ดีนะ เหล็กสวยมากครับเล่มนี้เป็นลายโพยกต้นโบราณนะครับเป็นศิลปะช่างชาวบ้านยุคต้นของหลวงพ่อเดิม คำว่ามีดควานช้างเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเจ้าของเขาต้องเลี้ยงช้างทุกคนนะครับแต่เพียงว่าขนาดของเขาเนี่ยเป็นขนาดที่ใหญ่เหมือนกับมีดที่ควานช้างเขาใช้ ในการบังคับช้างกันเราก็เลยเรียกว่ามีดควานช้างนั่นเองนะครับคือ ความใหญ่ได้ความยาวได้ประมาณนี้นะ แต่เล่มนี้เป็นมีดชาวบ้านที่เขาใช้เดินป่านะครับ เดินป่าเข้าป่า ประมาณนี้นะครับผมก็จะพูดตามความจริงนะจะไม่โกหกนะครับ ได้มาจากชาวบ้านโดยตรงเก็บมาตั้งนานแล้วครับ เผอิญว่าคุณลุงเขาพอมีแบ่งปันหลายเล่มนะครับปกติแกก็ ค่อนข้างห่วงเหมือนกันนะ แต่ก็ยังมีโอกาสได้มาเล่มนึงนะครับ ก็นำมา ส่งต่อให้กับคนที่มีใจรักและใจศรัทธาในวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมนะครับ ให้พิจารณาดูนะครับ เก่าแก่สวยงามหายากมากนะครับ ควานช้างหลวงพ่อเดิมครับ และก็ตะขอช้างด้วยนะ ใครที่ชอบสนใจนะครับ โทรมาคุยกันได้เลยนะครับ <coughs> สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อาจจะมีเสียงดังรบกวนบ้าง เพราะว่าเนื่องจากกำลังสร้างบ้านนะครับ ถ้า ทำให้เสียอรรถรสในการ ชมหรือฟังก็ต้องกราบขออภัยมาณที่นี้นะครับทุกคนครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ